อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากจะชวนมาที่นะคะอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร ตรงนี้แหล่งรวมความอร่อยเหมือนกันนะคะ จังหวัดนี้ วันนี้ใครชื่นชอบเกาเหลาหมูตุ๋นเกาเหลาเนื้อตุ๋นโดยเฉพาะข้าวผัดมันเนื้อเนื้อสับผัดกะปิสตอ ผัดไทยไร้เส้นหรีดแนะนำค่ะ ร้านนายติรสเด็ดอร่อยเลิศ เรามาคุยกับเจ้าของร้าน คุณทิพยวรรณดิษบุตรหน่อยสวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
หน่อยบอกเราหน่อยนายติรสเด็ด อะไรเลิศอะไรเด็ดเปิดมากี่ปีแล้วจ๊ะ
เมื่อก่อนที่ร้านจะเป็นร้านอาหารนะคะ เปิดมาได้สี่ปีแล้วค่ะ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ ขายเกาเหลาหม้อไฟเนื้อกับหมูอะค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวแล้วก็อาหารจานเดียวอะค่ะ เกาเหลาหม้อไฟเนื้อตุ๋นนะคะ น้ำซุปของเราจะหอมกลมกล่อมค่ะ ใช้เวลาตุ๋นมากกว่า สามชั่วโมงนะคะ ก็จะมีลูกชิ้น เนื้อสด เนื้อเปื่อย ม้าม ตับ ไส้ เอ็น ผ้าคีริ้วค่ะ ลูกค้าท่านใดไม่ทานเนื้อ เราก็จะมีหมูตุ๋นไว้บริการนะคะ ทั้งเกาเหลาและก๋วยเตี๋ยวค่ะ
แต่เกาเหลาแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นเนื้อตุ๋นหรือหมูตุ๋นน้ำจิ้มเป็นไง
น้ำจิ้มรสเด็ดค่ะ
ค่ะ
ทานคู่กับเกาเหลาหม้อไฟนะคะ
ค่ะ ร้านนี้นายติรสเด็ดดังเนื้อเราไปข้าวผัดมันเนื้อ
ค่ะ ค่ะ
จานด่วนจ้ะ
เราใช้เนื้อพิคันย่านะคะ มาหมักกับเครื่องปรุงอะค่ะ แล้วก็มาย่างจี่ในกระทะ เพื่อให้ได้น้ำมันมาผัดกับข้าวค่ะ จะทานกับน้ำจิ้มแจ่วค่ะ ซึ่งเป็นสูตรของทางร้านค่ะ
สุกกำลังดีกินกับน้ำจิ้มแจ่วนายติรสเด็ดสมชื่อจ้ะไปจากข้าวไปเส้นกันบ้างสิจ๊ะ
ค่ะ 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 ผัดไทยไร้เส้นค่ะ จะประกอบด้วยไข่เป็ดซอสแล้วก็กุ้งขาวแชบ๊วยค่ะ
ค่ะ
ตัวน้ำซอสก็จะเคลือบไปกับไข่แล้วก็กุ้งค่ะ แล้วก็เต้าหู้ค่ะ
มายังไม่จบพะแนงซี่โครงหมูอ่อนหน่อยสิจ๊ะ
ค่ะ ค่ะเครื่องแกงเราจะทำเองนะคะ จะตำเองค่ะ
ค่ะ
ใช้กะทิสดในการเคี่ยวซี่โครงหมูให้นุ่มเปื่อยละลายในปากค่ะ เป็นอาหารจานเดียวค่ะ หรือว่าจะแยกเป็นกับข้าวก็ได้ค่ะ
ไปอีกหนึ่งจานเป็นอาหารจานด่วนจานเด็ดของที่นี่คือเนื้อวัวผัดสตอกะปิ
เนื้อวัวสับนะคะ ผัดกับน้ำพริกกะปิของทางร้านที่ตำเองอะค่ะ สตอเราใช้สตอของทางใต้ค่ะ เป็นสตอข้าวค่ะ
คัดมาอย่างดีหรือคุณไม่อยากได้เนื้อทำเป็นหมูผัดสตอกะปิก็ได้นะคะร้านเปิดกี่โมงจ๊ะ
เปิด สิบนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาค่ะ
อ่าปิดวันเสาร์นะคะ
ค่ะ
แวะมาค่ะอร่อยจริงวันนี้หรีดถึงพาแฟนๆรายการมาถึงจังหวัดสมุทรสาครต้องร้านนายติรสเด็ดหรีดการันตีให้เป็นอร่อยเลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้านนายติรสเด็ดมหาชัย ตั้งอยู่ที่ถนนสรศักดิ์ตำบลมหาชัย จังหวัดสมุทรสาคร ร้านอยู่หลังโรงเรียนเอกชัย โปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
วันนี้พิเศษมาก ๆ เลยนะคะ อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ เอ ไอ เอส ยินดีจะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้านะคะ เพียงคุณแค่ใช้ เอ ไอ เอส Point หนึ่ง คะแนน คุณจะสามารถแลกรับจากร้านนายติรสเด็ดสมุทรสาครคือ
แลกรับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อรับประทานที่ร้านหรือสั่งกลับบ้านตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus ขอขอบคุณแฟนๆ รายการที่รับชมลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ